สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ What I Eat a Day กันนะคะหนึ่งวันกินอะไรบ้างเราก็ไปดูกันเลยตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ ประมาณเราก็ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะ เราก็จะไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันบ้างภายในวันนี้ ไปดูกันเลย สีรวัดเด่นมากนมเปรี้ยวมา หนึ่งถุง แล้วก็ได้โยเกิร์ตชุดละ100 บาทตามไฟแดงนะคะ ได้ของกินมาแล้วแต่ว่ายังกินไม่ได้ กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินนมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปกินข้าวกันเลยนะคะ ค่ะก็เราถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อยมาก เดินจนเหนื่อยนะคะ แล้วก็ได้ไปกินไม่กี่อย่างนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วก็หนาวมาก แล้วก็คิดอะไรไม่ค่อยออก ก็กินไปไม่กี่อย่างนะคะ เราก็จะมารีวิวของที่เราได้ มาจากเซ็นทรัลกันนะคะไปดูกันเลย
ของที่ได้มาจากเซ็นทรัลนะคะหนักมาก คือแบบไม่รู้ซื้ออะไรไปบ้าง อันนี้เป็นแป้งของ 4U2 นะคะ ออกใหม่ แล้วก็ ครีมอาบน้ำนะคะ1แถม1ใช้การตลาดนะคะ ก็เลย ซื้อมาเลยจ้า อยากลองนะคะ ก็เลยซื้อมาแล้วก็ อันนี้ที่เช็ดห้อง ที่ฉีดสเปรย์ฉีดฆ่าเชื้อนะคะของเดตตอล แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าตัวนี้ แล้วก็เป็นถุงอันน้อยๆอีก เราซื้อมากระลองมาด้วยนะคะ แต่ว่าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว เพราะว่ามันแตกอะมันโดนพวกนี้ทับอะ โดนพวกนี้ทับถือใส่ถือด้วยกันมาเลยแบบทับกัน แล้วก็เราอยากได้นี้มานานแล้ว แต่ว่าไม่ซื้อสักทีนะคะ แต่วันนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งก็เลยซื้อมาแล้ว พี่ F4 เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ กรี๊ดมาก พี่ไบค์กับพี่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เราซื้อสูตรแบบ น้ำแข็งมาแบบ มันคืออะไร นี่แหละเราซื้อสูตรนี้กับสูตร ว่านหางจระเข้มานะคะ คืออยากลองมานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ซื้อสักที ว่าจะหยิบแต่ก็ไม่หยิบ พอหนึ่งแถมหนึ่งก็จัดไปเลย
Yeah, boy.
ก็มีประมาณนี้นะคะ ของที่เราได้มา แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นของใช้ แล้วก็ของกินซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลยนะคะ คือแบบ มีแต่เดินอย่างเดียวเดินดูนะคะ แต่ว่าไม่ซื้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปอาบน้ำนอนกันนะคะ บ๊ายบาย